สวัสดีครับ มาอยู่กับช่อง Tomนิตทำไปเรื่อย เป็นไดครับผมมาเว้าถึงฮานอยกันต่อนะครับผม เป็นไดมื้อนี้ ถูกหวยเฮงๆรวยๆกันบ่ครับผม มื้อนี้ก็อยากจะบอกว่าอีฉีสุดยอด หลุดไป ฮานอยวีพิเศษด้วยครับผมฮานอยพิเศษ อันนี้ก็เพิ่งจะเลิกงานเพิ่งจะได้มาอัดคลิปให้เด้อครับผม เพิ่งจะวางอัดคลิปให้ตอน ตี 2นี่แหละครับผมเพิ่งจะวางอัดคลิป กลับมาก็กินข้าวกินน้ำ มาดูฮานอยกันต่อนะครับผมทักทายพูดคุยกัน ถ้าไผบ่มัก กะผ่านเด้อครับผม กะลงไว้ เป็นแนวทาง ของฮานอยนะครับผม มาดูตัวเลขกันหน่อยนะครับผม ฮานอยพิเศษ ออก671ลางออก13อัน1331มื้อวานนี่ตัวแดง มันมาออกมื้อนี้นะครับผมมื้อวานตัวแดงนะครับผม มาดู หวยฮานอยธรรมดากันเนี่ยออกมาได้จังได600บน ล่างเป็น1หาเฮากับ ไอ้ร่องเมื่อวานนี้เจาะอันเด่นเป็นเก่าร่องเป็นหาก็เจาะให้อยู่เด้อครับผมหาหนึ่ง ก็เข้านะครับผม แล้วก็มาเบิ่ง ฮานอย VIP ออก026กับ49เด่นเป็นเก่ากับมาอยู่เด้อครับผม49ข้างล่าง เรามาดูภาพกันก่อนครับผมปิ้ง ว่าหวยมันเข้านะครับผม อันมันเข้าก็คือเข้าเนาะผมครับ ก็ลงไว้ให้เบิ่งนะครับผม ก็อยู่นำกันไปก่อน มื้อนี้ก็จะมาคิด ต่อนะครับผม เป็นฮานอย มื้ออื่นวันที่20พฤศจิกายนพ.ศ. 2562อยู่ด้วยกันไปอีกสัก10นาทีก่อนนะครับผมก็คือว่า อยู่กันไปยาวๆเห็นป่ะครับผม สามสีครับ ตื่นขึ้นมา แอลแอลแอลจะกินข้าวอีกแล้ว แมวเก็บมาเลี้ยงนะครับผม มา ต่อกันต่อครับผม คำนวณคิดไปนำกันเด้อครับผม เป็นหมู่กัน ไป จังใดก็ช่องก็ยังต้องการกำลังใจนะครับผม ฝากให้กำลังใจกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งไว้เพื่อชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผม มันก็จะได้แจ้งเตือนนะครับผม ก็มานั่งคิดให้ ทุกมื้อแล้วครับฮานอย เลขก็มีเข้ามีหลุดธรรมดาเด้อครับผม อยากให้ติดตามเบิ่งกันไปยาวๆนะครับผม เพิ่งจะกลับโลกมาเฮ็ดช่อง ตอนแรกก็ลงช่องหวยนี่แหละครับผม ถ้าใครเคยติดตาม เห็นเขาบอกว่ามื้ออื่น หวยลาวจะออก แต่ก็บ่แน่ใจเด้อครับผม เขาบอกว่าออกชดเชย ให้หวยลาวที่หยุดไป ที่ว่าโดนโควิด แต่ก็บ่แน่ใจเด้อครับผม เห็นแชร์มา ในเฟซ ถ้าเป็นหวยลาวออกมื้ออื่น ก็โตที่คำนวณได้เลยนะครับผม ก็ให้เบิ่งเป็นแนวทาง ถามสี ถามสี มาทำไมลูก อย่าชนลูก เอ๊ะ ตายแล้ว ไปทางนู้นก่อน อย่าดื้อ ไป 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 ไปนอน เดี๋ยวหาเครื่องคิดเลขก่อนครับ บ่แน่ใจเด้อครับว่ามื้ออื่นจะเป็น หวยลาวออกบ่ เห็นเขาแชร์มาทางเฟซนะครับผม ว่าเขาจะออกชดเชย จะได้แล้วล่ะครับเดี๋ยวขอจับก่อน แป๊บหนึ่งนะครับ มา ได้เลยนะครับ มือนี่ เดี๋ยวนะครับผม ฟันธงก่อน มืออื่น ฮานอยวันที่ 20 พฤษภาคม พศ 2563 ให้เด่นเป็น 3 นะครับผม เด่นเป็น 3 รองเป็น 9 เด่นเป็น 3 รองเป็น 9 ตัวเจาะก็ตัวแดงก็จะเป็น 34 กับ 36 แล้วก็จะมี 35 32 38 39 ตัวรองก็จะเป็นเลข 9 ก็จะมี 9 93 91 95 90 97 นะครับผม ฟันธงให้มืออื่นนะครับผม ฝากให้กำลังใจกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้เพื่อชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม ก็วันนี้ก็จบ การคำนวณแล้วนะครับผม ก็ต่อไปก็จะไปนอนแล้วนะครับผม ก็ฝาก กำลังใจด้วยนะครับผม แล้วก็ มีความสุขกันทุกคนเฮงๆรวยๆนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ที่มารับชม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม